อะราเพมานะครับสวนนงนุชหรือว่าช่อนแอมะซอนนะฮะนี่ ต่างชาติก็ให้อาหารนะให้ความสนใจนะเรามาดูนี่ นี่อะราไพมาตึมอ่ะ เนี่ย อะราไพมาหรือว่าพิลาลูคู บ้านเราก็ช่อนแอมะซอน เนี่ยตึมเลยเห็นไหม เนี่ย ตัวเบลเลอร์หนาปักเลยอ่ะ เนี่ยโห เนี่ย แอดมินก็มาครอบครัวนะนี่ ลูกชายแล้วก็ ภรรยาก็แม่นะฮะคุณแม่ แล้วก็แม่ยาย อันนี้
Figyeld.
ด้านนี้เป็นกระแหนะครับเป็น short body ด้วยตึมเลยอ่ะ
Nézd
เนี่ยกระแห
Figyeld.
short body
Nézd, mekkora hal van ott lent? Azt a kurva. Azt látod, Fater?
โอ้กระแห short body ตึมเลยอ่ะ เยอะมาก
Figyeld, mekkora hal van ott, azt figyeld.
เนี่ย
Azt figyeld.
เนี่ยโหเนี่ย เห็นไหม บึ้มเลยอะไพมา เนี่ยกระแหครับแดงๆ short body นะฮะ เยอะมาก
Oda néz. Én mi? Én.
เนี่ยสวนนงนุชครับ
Valamit rá lehet venni szerintem, és akkor rárakod, és ráharap a hal.
มาให้ได้นะครับ อันนี้ต่างชาติหย่อนเชือกเล่นนะฮะจริงๆเขามีปลาผูกให้เป็นเหยื่อนะฮะ
De nézd, mekkora halak.
เนี่ยอะราไพมาเยอะมาก
Nincs horog, de valamit rá lehet rakni.
นะฮะให้อาหารอะราไพมานะครับฝากด้วยครับสวนนงนุชนะครับ
Lehet venni.
พัทยานะครับ มีพนักงานให้ เนี่ย ปลาอะราไพมา ตัวเบลเลอร์อ่ะใจแอน นะฮะอะราไพมาเนี่ย ดูตัวนั้นว่ายโฉบไปนะโอ้โห เนี่ย นี่ฮะ อ่ะโอเคฝากด้วยครับ Feed the Giant Arapaima นะฮะนี่หรือพิราลูคูนั่นเอง อ่ะโอเคครับคลิปสั้นๆนะครับ สวนนงนุชน่าเที่ยวมากนะครับธรรมชาติดีนะฮะรอบๆเนี่ย นะฮะธรรมชาติดีมาก อ่ะโอเคครับบ๊ายบาย